กดยังไงวะ home อะ ทำไงวะปุ่ม home home รับเพื่อนนะ ทำไงอะ โทรศัพท์เหรอ ทำไงวะ รับเพื่อนก่อน เฮ้ยรับเพื่อนไง กดปุ่ม home ไงอะแต่เราจะ add พี่แว่นเนี่ย ESC แล้ว friend no friend อ๋อนี่พี่แว่นพี่แว่นชื่อเกรียนๆแบบนี้พี่แว่นแน่นอนเลย ดีครับพี่มันรู้จักเฮียแน่เลยเนี่ย ใครนักวะเนี่ย ชื่อพี่แว่นเนี่ยใช่เลย ปั๊บ อ่ะให้พี่แว่น รับเพื่อนแล้ว หาพี่แว่นก่อนพี่พิมพ์หากันไงวะเฮ้ย พิมพ์หาพี่แว่นก่อน พี่แว่นเว้ยวู้ฮู้พี่แว่นครับ วันนี้หน้าตาพี่แว่นเหรอโอ้โห อุบาท เจอพี่แว่นนะจะยิงให้ยับเลยเดี๋ยวรับเพื่อนพี่แว่นมาแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่แว่น เฟรน เอาเฮ้ย เอาละไปหาพี่แว่นแล้ว พี่แว่นอยู่ไหน วู้ฮู
เข้าออฟ้ไลน์ด้วยนะเมื่อกี้
พี่แว่นชวนเฮียไปทำจ็อบเหรอเนี่ย
ฟังสัตว์
ปกติถ้ามันมานี่หลุดกันกระนาวแล้วนะ
เอาละ เฮียอ่านอิงไม่ออกหรือไงใช่
อัพ พี่แมปอัปเดตยังอะ
อัปเดตแล้ว เนี่ยงานลื่นมาเยอะเลยเล่นดีลื่นขึ้นเยอะ
เฮียโง่อะ กดเอ็นพูด ฮัลโหล
โดนเฮ้ยพี่โนพี่โนพี่โน
เฮ้ย
ไอ้
พี่โน
ครับผมมาหาพี่แล้ว
กูจะไปหาเพื่อน
ไหนพี่แว่นวะ
ไว้เนี่ย
หรอพี่แว่นอยู่ไหม
ตอนนี้มันลงน้ำแล้วไงเฮ้ยอะไรพี่แว่นมาแล้วครับพี่แว่นอยู่ข้าง
โดน
ไหนว่า
ล่างครับ
นี่
พี่อยู่ไหน
BBM
ยังบีเอ็นยังไม่จอยมา
ไหนวะ
ไม่เห็น
มาแล้ว
เฮ้ยมา
พี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไหนไอสัตว์กระทืบไหน
อ้าวโด
มาแล้วครับ
น
อยู่ไหน BBM มา
พี่อยู่ไหน
ถอดปืนต่อยกันดีกว่า
พี่โนบักมัก
พี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่สามแยกอ่ะสามแยกราชประสงค์เนี่ย
สามแยก สามแยกไหนวะกำลังวิ่งหาอยู่เดี๋ยว
เนี่ยไอตรงที่มีไอเรดาร์เยอะๆเนี่ยไอเรดาร์เนี่ยจานเรดาร์เนี่ย
ที่เป็นรูปหัวกะโหลกกันเหรอ
ใกล้ๆหัวกะโหลกเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หรือเปล่าวะ อยู่ลาดดำเนินลาดดำเนิน
ไหนวะพี่ไม่เห็นมีเลย ผมอยู่ตรงแม่น้ำอ่ะแม่น้ำอ่ะที่มันมีติดกับแม่น้ำอ่ะ มียามอยู่คนนึงอ่ะเฝ้าทางด่วนทางขึ้นทางด่วนน่ะ
รอนั่นแหละถอดเสื้อรอเลย
โอเค ผมยืนรออยู่ตรงยามนะ
เออรอนั่นรอนั่นอย่าป๊อตหนีกลับบ้านไปก่อนล่ะโอ้โห
<laughs> พี่แว่นจะล้มเหรอ เปล่าไม่ได้พี่ผมรอโจทย์อยู่ เอ้าแล้วมึงยิงกูทำไมล่ะไอ้เจ้าพี่แว่นผมตายโอ้ยพี่แว่นผมตายแล้ว ไอ้เสือกูมาเกิดใหม่
เฮ้ย BBM ใจเย็นๆดิ
ผมโดนยามฆ่าตายพี่แป๊บนึง เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย
เราลุมเลยเราลุม
เฮ้ยพี่จะล้มเหรอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ อ้าวใครเล่นกูแล้ว เซอร์ใครเล่นกูแล้ว อืม พี่แว่นนะพี่แว่น เดี๋ยว ได้
ได้ว่า
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เล่นปืนเล่นปืนเหรอเล่นปืนเหรอ
โอ้สวัสดี 2,700 คนครับ
จังหวัดเพื่อไปต่อยกันแหละ
พี่ยิงผมทำไมเมื่อกี้เนี่ย
พี่โน่เขาอยู่ตรงหน้าผม
ก๊อฟ BBM รู้เปล่านี่ต้องขับรถข้ามจังหวัดไปต่อยกันนะเนี่ย
พี่ ตายยัง
มือเปล่านะเว้ย BBM
กูหายตัวเฮ้ย เฮ้ยมา
อ้าวมา ดิฟโชว์ดิฟโชว์ BBM หากันมา3 ชั่วโมง อ้าวมา ดิฟโชว์ดิฟโชว์
หา
BBM ใจเย็นใจเย็นหากันมา3 ชั่วโมง
กัน หาผมเหรอพี่ หาผมใช่ไหม หาผม หาผมเหรอหาผมเหรอพี่
ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นเอา เอากูเหรอ เอากูเหรอ
ตายยังตายแล้ว
ยังไม่ทันทำอะไรกระทืบกูเอากระทืบ
ใครไอ้นี่ใครเพื่อนพี่เหรอ เพื่อนพี่ใช่ไหม
ได้กระสุนแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เพื่อน
BBM อย่าขึ้นรถไปไหน
ไอ้ ไอ้
ใจเย็นกลับมาก่อน
มึงใครมึงใคร ไหน อยู่ไหนพี่อยู่ไหนมา
BBM อย่าขึ้นรถไปไหนใจเย็นกลับมาก่อน
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ทำไมตัวพี่แม่งถึกจังวะ เดี๋ยวผมมาหาพี่รอแป๊บนึง
อยู่นี่ไงไอ้สัตว์อยู่นี่ ถีบ
เราใหญ่เอาใหญ่
มา ไอ้เตะหัว
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยววะ
เก๋าเก๋าเหรอ นี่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 
เดี๋ยว
นี่นี่ ตายยังตายยังตายยัง
ยูเซอร์แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพี่แว่นตัวไหนอ่ะ
มึงนี่เอ้ยเอาไป
ป้าผมไม่มีอะไรพี่ผมไม่มีอะไรพี่
เอาไม่ใช่เหรอ BBM อยู่ไหน
ผมมาหาพี่แล้ว
ไหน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 
ย่องก่อนย่องก่อน
เฮ้ยตำรวจ
มา วันชุบ BBM อยู่ไหน
มาเหรอมาเหรอเอ้ย เอ้ยเฮ้ยพี่มีคนช่วยเอ้ย
มา วันชุบ
โอ้ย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 พี่แม่งตามแก๊งนี่หว่าเก้
นี่ อย่าพักอย่าพัก ไอ้โอ้โหตายแล้วว่ะ
เฮ้ยนี่ใครเนี่ยไอเนี่ย
พี่แว่นพี่แว่น
เออ
ไป
นี่
ยืมรถหน่อย แม่ง
โอ้ย
เดี๋ยว